ทีดิ ไม่ชัด
มนาซาเขมาสุโขยะขอดเคขมโคดโกสะบะขดเคนะเคมโคชิเคมโคยวะคาสวะ
ครับผม ก็ไปเรื่อยๆแหละครับ ก็ค่อยๆทำค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆเหนื่อยก็เป็นธรรมดาเหนื่อยมั่งก็พักมั่งมันธรรมดาครับผม
มนาซาเคมโคจะขดโคตะขนาสะขยมโคเคมเดสนโคขสะขชโคยบโควานะขยะ
ครับ ก็ต้องตามนั้นนะก็ค่อยไปทีละนิดทีนิดเหนื่อยไหมเหนื่อยครับผม ก็มีทั้ง ดีบ้างไม่ดีบ้างมันธรรมดาครับผม
มนาซาขยมโคสะขยะขดโคสะโคเคมเดสนคุมขดาสะ
ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย ไม่รู้เลยว่าเขาจะว่ายังไง ก็เดี๋ยว ก็จะค่อยเร่งงานไปเรื่อยๆตัดไอ้ที่มันไม่มีความจำเป็นออกไปก็ค่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะได้ไปน่านอีกแล้ว ครับผม
มนาซาเลขจานะขดกมเดตขยมขดาสะขมขดโกมราสะโคเคมมขนสะขยมขดคินะขดเกมขดนขดคาสะขดเคขยมขขชิยมขยมมขริติขขยขดกินาดาสะมนาสะขยะมขริบเดสนขจขสะขกินะขยขดกิเชบกมา
ก็ มันยังไงอ่ะมันก็ต้องปล่อยไปแล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันใครทำใครก็ได้ใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ตรงนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาใครศรัทธามัน บุญใครบุญมันบารมีใครบารมีมัน พอถึงเวลาที่ตายไปก็จะรู้เองอันนี้เป็นเรื่องปกติ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จากโลกนี้ไปแล้วก็กลับขึ้นไปเหมือนเดิมเท่านั้นเองครับผม โอเคเนาะพี่ล่า
เคยมาได้ใจเคยขยะขอดกมาเดกรเคยวะขอขยมโครคีนาวขอดกิกนาสะขเคมขชีวะขยมโคมาโอยเสขีนขยะมขสะขิชีขยมโครกินานาสะขีขยมขชี
มันก็ไม่ช้าครับเพราะว่า มันในความเป็นมนุษย์แล้วมัน ยังไงอะมันเราบังคับใครเขาไม่ได้แล้วแต่กำลัง ของพี่ล่าก็ถ้ามีกำลังมีวาสนาก็จะได้เอาไปอยู่ด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติครับผม เอาตามนั้นครับ อ่ะพี่ล่า อ๋อเหรอ
ค่ะ
พี่ล่าเข้าใจยัง
จ้า
เอ้าค่านี่คืออะไร แค่นี้คืออะไร
เข้าใจแล้วจ้า
เข้าใจว่า
เข้าใจแล้วจ้า
ก็
<laughs>
มันธรรมดาว่าท่านก็เป็นห่วงเพราะอะไรคนเดียววิ่งไปทั่วทิศทั่วนู้นเลยฉุดตรงนู้นฉุดตรงนี้ฉุดตรงนั้นท่านก็เป็นห่วงก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพกายสังขาร ก็อย่างที่บอกนะ มันไม่มีหรอกเพราะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่พูดให้ฟังเนี่ย มันไม่ทุกข์หรอกมันไม่มีอะไรเป็นทุกข์หรอกเพราะอะไรถ้าใจเราไม่จับกับทุกข์มันไม่มีอะไรเป็นทุกข์เลย ถ้าเกิดเราใจเราไปจับกับ สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นกังวลปุ๊บมันก็เป็นทุกข์เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร เป็นเรื่องของกรรมใจที่สร้างให้อยู่เหนือกรรมจิตพวกนี้เป็นเรื่องปกติ โอเคเนาะพี่ล่าเนาะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ